กินไอติมไหมอ่ะ ไอติม
ได้ไหม โอ้ยไม่รู้ ตอนนี้ผมอยู่บ้าน
ได้หยุดเหรอ
ครับ
วันนี้วันพฤหัสอเล็กได้หยุดเหรอ
ครับ
โอ้ยครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรก <laughs> ไป
จ้า
กว่าจะได้เห็นหน้าอเล็กเนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่งสอบเสร็จเมื่อวานนี้ก็ มาหยุด ช่วงอีสเตอร์พอดีก็วันพฤหัสวันนี้เนาะทุกคน ได้หยุด2วันคือวันพฤหัสกับวันศุกร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็หยุดปกติอยู่แล้วเนาะ ก็เลยพาลูกออกมากินมื้อเที่ยงเหมือนเดิมจ้ะมื้อเที่ยงเราก็แบบว่ากินอะไรง่ายๆเนาะส่วนมากก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นแบบ fika ก็คือการไปกินเค้กดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนมากถ้าไป fika ก็จะแบบว่าหนุ่มๆเขาก็จะกินเค้กกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่วันเนี้ยพาหนุ่มๆมากินแฮมเบอร์เกอร์จ้ะนั่นแหละอเล็กเขาเล่าให้ฟังว่าเขาแม่เขาว่างี้ เขาได้เป็นหัวหน้าไอ หัวหน้าแบบว่าดูแล งานของมหาวิทยาลัยแล้วนะอะไรเงี้ยคืองานในผับไงทุกคนงานในร้านอาหารในผับอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหัวหน้าแล้วนะเขาว่าอย่างเงี้ย เออทีนี้ก็แบบว่าประมาณวันศุกร์นี่ก็เออวันพุธเนี่ยก็จะไม่ได้ตังค์ใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าทำงานวันเสาร์ก็เหมือนเดิมจะก็ได้ตังค์เขาบอกว่าเขาได้เป็นหัวหน้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแบบว่า เขาแบบลงชื่อกันสี่คนใช่ไหมที่จะให้เพื่อนเพื่อนแบบช่วยกันโหวตว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเอาสองคนเสร็จแล้วเนี่ยมันทั้งหมดสี่คน แล้วเขาต้องเลือกสองคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นหัวหน้าเนาะก็ได้เขากับเพื่อนของเขาอีกคนนึงเออแม่ก็บอกว่า มันไหวหรือเปล่า <laughs> มันไหวใช่ไหม <laughs> ทั้งเรียนด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วยนี่ไหวใช่ไหมเขาบอกเออเขาก็ชอบเขาก็ไม่ได้อะไรเขาแบบ ทำแบบสบายเลิกเรียนแล้วก็แบบติวไปด้วยทำงานไปด้วยก็โอเคเขาว่าอย่างงี้เขาก็แบบมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าอย่างเงี้ยแม่ก็เลยแบบเออรับฟังเนาะก็ไม่ได้ว่าอะไรลูกจ้ะแค่รู้สึกว่าเขาเหนื่อยเกินไปที่จะแบบว่ารับทั้งงานรับทั้งแล้วก็เรียนไปด้วยติวไปด้วยแล้วก็สอบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออมันรู้สึกว่าเหนื่อยแทนลูกไงแต่จริงๆอ่ะเออไม่ต้องสงสารเขานะทุกคนให้เขาทำในสิ่งที่เขารักในสิ่งที่เขาอยากทำให้เขาทำไปเถอะเราแค่ห่วงสุขภาพของลูกแค่นั้นเอง นอกเหนืออย่างอื่นเราไม่ไปก้าวก่ายเรื่องการเรียนก็เรียนไปเถอะเราไม่ได้ไปเรียนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแบบ ทำงานคือเขาไม่ได้ออกไปทำงานไกลไงทุกคนคือเขาไม่ได้ออกจากมหาวิทยาลัยแล้วออกเดินทางออกไปทำงานคือเขาทำงานในนั้นน่ะ ก็คือเอาตีเอาง่ายๆเลย15-16 ชั่วโมงอ่ะเล็กอยู่ในนั้นเลยอ่ะอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยทุกคนก็คือตามที่บอกใครได้เห็นคลิปอเล็กตอนเช้าก็คือแค่2-3 นาทีน่ะก็คือแม่ได้เห็นอเล็กแค่ชั่วโมงครึ่งต่อวันน่ะ นั่นแหละอย่างน้อยๆก็ยังได้เห็นหน้าลูกอะนะตื่นเช้ามายังเห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาทำไปเถอะจากความสุขของเขาเขาจะได้ปลดปล่อย การเรียนด้วยเราเป็นแม่มันแค่มันมีความรู้สึกห่วงไปอย่างนั้นเลยจ้ะแต่อยากให้ลูกทำทุกอย่างที่ลูกอยากทำเลยเอาแค่ลูกสบายใจเอาแค่ลูกสนุกเอาแค่ลูกได้เงินของลูกเองก็ตามสบายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้เล็กเขาไม่เอาตังค์กับแม่แล้วนะทุกคนที่ให้ค่าขนมทุกเดือนทุกเดือนนะเขาไม่เอาแล้วนะเพราะว่าเขาก็แบบมีเงินทำงานของเขานิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบเป็นเงินสนับสนุนการเรียนอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ได้แล้วเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้รบกวนอะไรแม่เลยแล้วเนาะทุกคนเขาเจอคือเขาไม่ได้อยู่บ้านเขาแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยเช้ามาแม่ก็เตรียมกับข้าวเขาแทบจะไม่ใช้เงินเลยอะทุกคนแต่ก็ใช้แต่ว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้เงินนะเพราะว่าแม่ก็เตรียมอาหารให้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตื่นเช้ามาก็อยากให้ลูกนอนเต็มที่แล้วก็แบบ ห่อข้าวไปกินที่มหาลัยเลยจบแล้วก็ไปเรียนให้เต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ย กินเสร็จก็แวะไปดู ของนิดๆหน่อยๆของร้านนี้ก็ราคาถูกๆเนาะทุกคน <laughs> ดูถ้วยดูจานในไอ้สตรอเบอรี่สีแดงเชียวทุกคนจ้ะนั่นแหละก็เครื่องครัวจ้ะร้านนี้10 20 30 40จ้ะที่เขาขายอะนะของมันก็ไม่ใช่แบบว่าคุณภาพอะไรดอกแต่มันก็ยังใช้ได้นะทุกคนมันใช้ได้โอเคเลยของร้านเนี้ยแต่เราก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกนั่นแหละแมทธิวเขาไม่ค่อยชอบเดินอะไรอย่างนี้หรอกจ้ะส่วนมากเขาชอบเดินแบบว่าไปดูเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรของเขาอย่างเงี้ยชวนมาเขาบอกไปส่งบ้านได้ไหมอ่ะแล้วแม่ค่อยมาเดินกับอเล็กอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกมาด้วยกันแล้วจะไปส่งบ้านทำไมก็ไปด้วยกันเดินแป๊บเดียวก็เลยว่าอย่างงี้เขาก็เลยขืนเดินนิดนึง แต่ถ้าไปกับเพื่อนไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าไปกับเรากับอเล็กอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยชอบอะไรอย่างงี้ไงทุกคนแต่ถ้าไปกับเพื่อนไปถึงไหนถึงกันเป็นเรื่องปกติเนาะ กับครอบครัวก็ปฏิเสธได้กับเพื่อนปฏิเสธยากไงทุกคน <laughs> มันก็สิเป็นประมาณนั้นล่ะเด็กวัยรุ่นนะพี่น้องเอ้ยเอาอย่างหลายนั่นบางเทื่อก็ได้ด่ากันแน่บางเทื่อก็โมโหกันแน่บางเทื่อก็อยากหยุมหัวกันแน่ตัวกับลูกกันอยู่นำกันหลายหั่นพี่น้องจ๋าหั่นล่ะอเล็กบอกว่าแม่ผม หยุด4 วันเนี่ยผมอยากจะถักเสื้อซื้อไหมพรมไปถักเสื้อบอกเล็กนอนดีกว่าไหม เอานอนสัก30-40 ชั่วโมงดีกว่าไหมเนี่ย3-4 วันเนี่ยก็เลยว่าอย่างเงี้ย นอนให้มันเต็มที่ไปเลยดีกว่าไหมก็เลยว่าอย่างนี้ เออ4 วันจะถักเสื้อไหมพรม ของร้านนี้ของเขาน่ารักนะเนี่ย อันนี้แบบนี้ที่อยู่ในไอ้นี่นะคือ 90 โครนนะทุกคน 90 โครนก็ดีขึ้นมาหน่อยจ้ะเออนั่นแหละ คือราคามันจับต้องได้ของก็น่ารักตะมุตะมิจ้ะทุกคนจ้ะอยากได้อะไรก็ซื้อเอาจ้ะแต่พอดีเราไม่ได้ซื้อจ้ะเราเดินมาดูของเฉยๆจ้ะ แมทธิวเขาชอบอันนี้จ้ะนี่ เขาบอกเขาอยากซื้อนะแม่เขาว่าอย่างนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ผมย้ายไปอยู่คนเดียวก่อนเดี๋ยวเขาจะซื้อแบบเนี้ยแบบที่เขาจับเนี่ยเออเป็นพระพุทธรูปอ่ะเออนั่นแหละเขาบอกว่าเขาจะเอานะแม่ เดี๋ยวให้เขาย้ายออกไปอยู่คนเดียวก่อนเขาว่าอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ซื้อได้ก็ไม่เอาอ่ะยังไม่ซื้อเขาว่าอย่างนี้เออ ร้านนี้เขาขายมันชื่อว่า Dollar Store นะทุกคนก็คือเป็นของที่แบบจับต้องได้มีขนมนมเนยเยอะแยะเลยจ้ะ
Ni väntar inte på dem, snälla säg inte det. Du får dela allt. Det äldre. Det där är kläder. Ja, det beror på. Vet du hur mycket de här kostar egentligen? Kan du bara gissa? Ja, gissa bara. Du behöver bara säga en siffra. Hur mycket har du köpt dem? Ja, det är okej. Jag vet inte. Inte utpackat. Så här. Åh herregud. Men det var ju nej. Shit vad det dåligt det här. Åh herregud. Nej, det är inte den här. Jag kan inte ens att det är en
สิแตะเฮ็ดหยังละก้อนหินก็ได้เนาะ
Där har du den. Ja,
หมูแดง
Forza mia, forza ya.
เหมือนเดิมจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดงจ้ะทุกคน น้ำหมูแดง โอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนเด้อ น้ำหมูแดงเราก็ใส่ไปในน้ำซุป หมูวันนี้ดูมันไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่
แต่มันอร่อย
อร่อยอยู่แต่ถ้ามันไม่นุ่มนะมันก็ไม่อร่อย ต้องนุ่มด้วย อันนี้เป็นสันคอหมูนะทุกคน สันคอหมู เอียนพาด นี่เป็นผัก ถั่วงอก โอ้ยเสียดายตก เป็นหมูแดงเฉยๆจ้ะวันนี้ อันไหนของเล็กของแมทธิวเหมือนกัน
Ja.
นี่ของแมทธิว ปรุงรสเลย โอ้เสียงดังคงเคงคงเคง น้ำปลาเนี่ยจักหน่อย เอาแมทธิว ปรุงรสวันนี้กินง่ายๆไปเลยจะวันพฤหัสนั้นวันเนี้ยแต่ก็แบบ กินก๋วยเตี๋ยวนะอยากกิน
Mm.
ก๋วยเตี๋ยวอยากกิน วันนี้อยู่ครบนะทุกคนครบเลย น้ำซุปก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่จ้ะทำแบบมั่วซั่วไปหมดเลย กินไปเถอะ เอียนพา เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะจ๊ะวันนี้จ้ะเป็นเส้นเล็กหมูแดงเนาะ ไปกินข้าวแลงกันจ้า โอเคทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสุภูสุคนสบายดีไหมผมสบายดี สวัสดีครับทุกคน
ครบทุกคนวันนี้โอเคกินก๋วยเตี๋ยวหมูแดงกันจ้าทุกคน วันนี้อเล็กเขาได้หยุดจ้าทุกคน พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
อ่ะคน คนสิ แซ่บบ่แซ่บก็กินไปแม่เอ้ยเมื่อวานกินตำซั่วแซ่บแล้วมื้อนี้ก็เอาแค่นั้นละ ชิมรสดู
ครับ
ชิมรสก่อน
อืม อะไร อืม อืม
ฮือซื่อๆคือสิบ่แซ่บดอกแมท มื้อนี้น้ำซุปมันบ่ค่อยแซ่บ ไป บ่แซ่บก็กินไป
อร่อยดี
อร่อยจริงเหรอดูไม่อร่อยเลยวันนี้อ่ะ
อร่อย
ใช้ได้ แต่ไม่ถึงกับอร่อยมาก
หมูแดง
Really, really good. I'll try this yet. But yet.
กระเทียมเจียว
ทุกคน เมื่อวาน ได้เห็นแสงเหนือ
แสงเหนือ
ครับ
ปกติจะไม่ขึ้นแถวๆนี้เนาะ แสดงว่าเมื่อคืนมันดึกมากไงแล้วมันเลยท้องฟ้ามันสว่างมากไง
อืม ครับ ครับ สวยมาก
กี่ทุ่มเมื่อวาน
มา ตอน
กลับบ้าน6 ทุ่ม
เนาะ อืม สวยมาก
ถ้าถ่ายคลิปไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่เห็น
แต่ถ้าเป็นถ่ายรูปมาเห็น แสงเหนือทุกคน อร่อยอยู่ ว่าไป
อืม
แซ่บอยู่จ้า
I say you correct.
ตาตลอด เป็นไงอเล็ก พอได้หยุดแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยใช่ไหม ไม่ใช่ พอร่างกาย kroppen får slappe av det sliten
อืม
än det var
Ja.
Du stressar hela tiden ใช่ไหม พอร่างกายมันได้พัก มันก็อยากจะนอน มันไม่อยากทำอะไร
Har du bara slappa av då? Det är bra.
ได้หยุดไอ้ช่วงอีสเตอร์ไงทุกคน <laughs> Påske มาแล้วไง นึกว่ามหาลัยจะไม่หยุด หยุดสองวัน3วัน ไม่เสาร์อาทิตย์ปกติอยู่แล้วเนาะ มันหยุดปกติอยู่แล้ว
ครับ
ได้หยุดวันนี้กับพรุ่งนี้ วันพฤหัสกับวันศุกร์ ไหนวันนี้ทำไมมาได้นั่งกินก๋วยเตี๋ยว สรุป เพื่อนโกหกอีกแล้วบ่
อากาศมันบ่ดีวันนี้
อากาศมันไม่ดีอะสิ เมื่อวานแดดออกแล้วก็ไม่พากันปิ้งย่างเห็นไหมล่ะ พอวันนี้อะแดดไม่มีอยากจะออกไปข้างนอกกัน สรุปจะไปไหน ทำไมได้กินข้าวที่บ้าน
ไปเล่น
ไปเล่นอะไร ไปเล่นกีฬากันเหรอ <laughs> คักเน่ เพิ่นสิออกเพิ่นกินเสร็จเพิ่นก็สิไปกับหมู่จ้ะ คัก คนนี้เพิ่งถึงบ้านจ้ะ นั่นละ ชีวิตประจำวันพี่น้อง แล้วจะไปกี่โมงอะ
หลังจากกิน
หลังจากกินหรือว่า แล้วเพื่อนไปแล้วใช่ไหมนี่
ไม่
ยังไม่มีใครไป
ไม่
ค่ะ เดี๋ยวยองดูหนังกับแม่วันเนี้ย หรือจะไปนอน หรือจะไปทำกันบ้าน
อืม
ดูหนังดีกว่าเนาะ
อืม
แต่ละคน
แต่ละคน
อืม
But this was really good. What do you call it? Noon?
อะไร
Pork, red pork.
หมูแดง
Yeah. หมูแดง หมูแดง
กินไปให้อิ่ม
ครับ
เหลือหมูแดงไว้กินพรุ่งนี้ หรือใครจะอยากกินอีกก็กินได้ กินให้อิ่ม
Mamma, jag frågar dig.
Slut att prata.
För du har ju dina egna.
<laughs> Yeah, but I need it.
Dina är ju typ lika.
Basically, yeah. But yours are thicker. Alltså tyget. The fabric.
Ingen chat igen.
Va?
Ingen chat igen.
Nej, men säg till han också. Men hon hade sagt det. Nu han begynner.
Nej, det här var en fråga till han. Det var inte till dig. Det var en fråga till han.
Det spelar ingen roll. Det är slut att prata. Enough is enough.
Nej, för hon har bara pratat med dig. Jag har inte fått prata med dig.
Jag har inte pratat med dig heller. Varför låg min linneskjorta i ditt skåp?
Men din linneskjorta ligger inte i
Jo. Nej, nej, det ligger inte för du har lagt tillbaka den. Min blåa linneskjorta låg i ditt skåp.
Och jag har inte använt den.
Va?
Jag har inte använt den.
Varför låg den i ditt skåp då?
Jag har inte använt den.
Liar.
Du kan fråga mamma, jag har inte använt den.
Gjort på. Gjort på.
บักเงกสิลงหัวทั้งสองอะนะ
Han.
Vad har jag gjort?
Nej, du brought it up.
Nej, jag frågar dig.
Det spelar ingen roll. Det är slut att prata.
Om mamma blandar i sig, det är hennes fel. Men.
Han är så rar mamma.
พูดถึงมันก็อร่อยนะทุกคน ไปจ้ะเก็บถ้วยเก็บซ้ำล่าง ส่วนอันนี้เราก็ไว้กินพรุ่งนี้จ้ะนี่เหลือนิดนึง เดี๋ยวไอ้นี่ปิดไว้ทุกคน
I'm afraid to.
โอเค เดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ๊ะสบายดี สวัสดีเด้อท่านผู้ชม บ๊ายบาย